วันนี้เราจะทำของหวานกินครับ <coughs> กับพี่เดียวของหวาน ขอบคุณที่ FC เอามะแตงมาให้นะ เขาเรียกแตงยังไง
แตงแคนตาลูป
แตงแคนตาลูปบ่ แตงไทยบ่หรือยัง
แม่น
ขับรถส่งพวกแตง พวกแตงไทยพวกนี้แหละ
บอกไปนำได้ไหม หามึง
เออ ใส่แล้ว ใส่กะทิลงไปทีเนี้ย ตรงนั้นก็ยังอยู่ร้านค้า เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดเดี๋ยวนี้วันนี้
เออ ใส่กะทิลงไปละ อ้าว เรียบร้อยครับ
โอ้ นี่นะ
เออ นี่ละ โอเค
นี่แรกก็ต้องลวกน้ำตาลปี๊บก่อนนะ ผสมกับน้ำเปล่าพร้อมป่ะพี่ เห็นปะ ลวกน้ำตาลปี๊บไหม นี่บ่ฮ้อนเลย บ่ฮ้อนหรอก เย็นแล้วครับ เย็นแล้ว
เป็นไง คือกินปะ เจ้าสุดยอดปะ
กระแสบเว้ย เออ มันอยู่
เออ
กะทิมันอยู่
เสียดายปะ
มาหลายน้อยๆ มากินเย็นๆ
เข้ามาสักหนึ่ง
เออ ซ้ำหนึ่งก็พอแล้ว นี่บ่